ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 9 แล้วนะครับสำหรับ การทำแมตช์ให้ได้ชมก่อนแมตช์จริงนะครับของ ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับคู่นี้ครับคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่ 9 นะครับแมตช์ที่ 34 ของทั้ง2ทีมครับ TOT SC ครับ ต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล FC นะครับซึ่งผมจะอยู่ฝั่งของ TOT SC ก่อนนะครับแล้วก็ครึ่งหลังจะเปลี่ยนเป็นราชบุรีมิตรผลครับ ขอไปโอ้เลือกทีมผิดนิดนึงครับ TOT SC นะครับดวลกับ ราชบุรีมิตรผล FC นะครับ ราชบุรีโอเคครับราชบุรีมิตรผล FC ก็เป็นความยากง่ายก็อยู่ที่ซูเปอร์สตาร์เช่นเคยนะครับฝั่งเจ้าบ้านในของ TOT SC เนี่ยตอนนี้ครับอยู่ตำแหน่งอยู่ลำดับที่ 18ลำดับสุดท้ายนะครับ33 นัดนะครับมีทั้งหมด 16 คะแนนนะครับส่วนทางด้านราชบุรีมิตรผลเนี่ยอยู่ลำดับที่ 7 นะครับ33 นัดมีอยู่ 52 คะแนนครับ ก็ตามมังกรกาสอยู่นะครับ3แต้มนะครับถ้าชนะเกมนี้ก็ประตูได้เสียก็น่าจะตามมังกรกาสไม่ทันนะครับเดี๋ยวมาชมเกมนี้กันเลยนะครับ คู่ระหว่าง TOT SC ครับกับราชบุรีมิตรผล FC ครับ ก็จัดให้กับเป็นแฟนโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับนัดส่งท้ายฤดูกาลนะครับ ก็บุรีรัมย์เจ็ดก็คว้าแชมป์ไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาชมกันนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับนัดที่ 34 ครับนัดส่งท้ายฤดูกาลนะครับ คู่ระหว่าง TOT SC ครับรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล FC นะครับ ผมจะอยู่ฝั่ง TOT SC ก่อนนะครับในครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังจะเป็นทางด้านราชบุรีมิตรผล นะครับ ส่วนบรรยากาศของแฟนๆครับก็มาเอาใจเชียร์ ทีมรักของตัวเองครับ TOT SC ครับซึ่ง ปีนี้พวกเขาตกชั้นแน่นอนนะครับเพราะว่าคะแนนนี้ ไม่สามารถที่จะตามทันลำดับที่ 17 กับ 16 ได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูผู้เล่นของ TOT SC ครับเกมนี้ครับมีทางด้าน ผู้รักษาประตูครับสอนนารายณ์ครับกองหลังมีสกลวัฒน์รีจุนกิวุฒิศักดิ์สรัน สมิงชัยนะครับอานนท์นานอกกองกลางมีทาคาฮิโร่คาวามุระครับ ทางด้านขวานะครับริมเส้นฝั่งขวามี กิตนภพนะครับกองกลางมีปริญญานะครับกิตติศักดิ์สิริแว่นแล้วก็กองหน้าตัวเป้าครับอนุชาชัยวงศ์ครับพวกเขาก็จะเล่นเต็มสปีดเต็มความสามารถครับฝั่งทางด้านราชบุรี FC เนี่ยนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านอุกฤษนะครับกองหลังมีชุมพลบัวงาม ใหญ่นินวงศ์นะครับศิลาศรีกำปังนะครับแล้วก็ ทางด้านอองลีโชเอลนะครับ เดี๋ยวผมจะเอ่ยชื่อให้อีกทีหนึ่งนะเพราะตอนนี้กำลังควบคุมทางด้าน TOT เอสซี อยู่นะครับคืนกลับมาครับจังหวะนี้ ไหนก็พยายามครองอยู่กับกองกลางอีกคนหนึ่งของทางด้าน ราชบุรี FC ครับมีทางด้านชุติพลนะครับแล้วก็ เก่งกีนางาสโตะนะครับกองหน้าเป็นทางด้านอดิศักดิ์ศรีกำบังครับวันนี้ลงทั้งพี่ทั้งน้องครับ โอ้ยถ้าผมพูดผิดนี่ขออภัยนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นแฟนของ <laughs> ที่เห็นนามสกุลเหมือนกันอาจจะเป็นพี่น้องกันอย่างนี้ครับเอาแทงขึ้นมาก่อนครับตรงนี้บอลอยู่ที่อนุชา ให้ไปทางด้านซ้ายกิติศักดิ์เปิดเข้ามาจังหวะนี้มีใครอยู่ด้านหน้าไหมขึ้นมาหูจะวอลเล่ครับ แหมทักทายก่อนครับทางด้าน ทีโอที เอสซี ครับเราสวนกลับมาบ้างทางด้านราชบุรี ดูกับชิปมาให้กับ อุ้ยตรงนี้ดูเข้ามาเบียดแย่งได้ก่อน ไอเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส วอนเดอร์ลูสราชบุรีผู้เล่นราชบุรีนี่ชื่อแปลกๆเหมือนกันนะฮะ ขึ้นโหม่งก็ตรงนี้ อานนท์ มาทางด้านขวาครับที่วุฒิศักดิ์มาเองครับตอนนี้กระชากขึ้นมา วุฒิศักดิ์ทางด้านมณีสุขเปิดเข้าไปข้างในครับแล้วขึ้นโหม่งมีใครไหมมันแรงเกินไปครับ ศิลาศรีกบัน เก็บมาที่แอเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสอยู่ครับ ขึ้นเกมเร็วไม่ได้ครับทางฝั่งราชบุรีคืนกลับมา แอเบอร์ตี้ยังดึงรอเพื่อนอยู่ไม่ขึ้นเกมครับชุติพล ให้มาเร็วครับตรงนี้อดิศักดิ์ศรีกำปังยังแหวกมาได้อยู่ครับปูให้กันที่ชุติพลแล้วทำจริงกับทางด้านลุยส์วอนเดอร์จ่ายมาจังหวะนี้ฟูย ยังดีครับที่แหมไม่มีตรงกรอบจังหวะนี้ให้มาแล้วมันเลยไปหน่อยครับ ไปยาวขึ้นมาครับสอนอะไร อนุชาขึ้นโหม่งเบียดกับทางด้านยังได้อยู่กับทางด้านทีโอที เอสซี แล้วมาจังหวะนี้ขึ้นมาครับ จินภพ หลอกให้ โอ้ยยังไม่ติดเดียวแม้ติดกองหลังของราชบุรีครับหม่งทิ้งไปก่อนแต่ว่าเป็นฝั่งของทีโอที เอสซี ครับเล่นในบ้านต้องเอาใจแฟนๆหน่อยครับจังหวะนี้ขึ้นมาเร็วแล้วเบอร์ 1-2 รู้กันไหมไม่รู้ครับโอ้โห แม้รัตนะมาช่วยไว้ได้ครับทางฝั่งราชบุรีสวนกลับมาบ้าง อย่างแหวกมาได้ ลุยส์แวนเดอร์เดินกลับมาครับ ดูกับบอลเร็วมากของราชบุรีชุติพงศ์ขึ้นมาที่แอร์เบอร์ตี้ เอาเราให้มาตรงนี้คืนกลับมาครับเอากลายเป็นฝั่งของ สับสนเสื้อครับเพื่อนสักครู่นี่ครับบางจังหวะที่เล่นไปแล้วพากไปมันโอ้โหเกือบโดนครับจังหวะนี้ โอ้ยดูรูปเกมไม่ทันครับแต่ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้มันเร็วมากนะครับทั้งดูรายชื่อแล้วก็ดู นักเตะด้วยนะครับโอ้โหขออภัยด้วยครับขออภัยยังปรับตัวไม่ได้ครับสำหรับคู่นี้จริงๆครับ เอาเวลานิดนึงในการจำด้วยนะครับ <laughs> แต่สอนอะไรเตะขึ้นมาครับฝั่งของทางด้าน ทีโอที เอสซี โหม่งขึ้นได้ปริญญาเก็บบอลลงครับเราให้กับที่ มาที่กิติศักดิ์ชิปมาให้กับปริญญาถึงไหมไม่ถึงยังมงสกัดไว้ได้อยู่เอาแล้วครับชุติพันธ์ ชุติพลครับขออภัยครับชุติพลไล่บอลคืนกลับมาที่แอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสคืนกลับไปด้านขวาศิลา ศรีกำปังครับคืนกลับมาที่แอร์เบอร์ตี้คืนกลับมาที่ศิลาอีกครั้งหนึ่งแล้วอยู่ก็พยายามลุกขึ้นมาลุยส์แวนเดอร์ให้กับอดิศักดิ์ศรีกำปังหลอกมาได้จังหวะยิงจริงเลยโอ้โห 1-0 ครับ โอ้ราชบุรีออกนำ TOT เอสซี ไปแล้วครับ1-0ครับจากลูกยิงของชุติพลทองแท้ครับ โอ้ต่อไปต่อมาแล้วทำชิ่งกันครับทางด้าน สรานกับสกลวัฒน์นี่ก็ไม่ทันระวังเลยครับจังหวะนี้ดูครับลูกชิ่งเร็วของทางด้านราชบุรีมิตรผล เอฟซี ครับ ถ้าสกอร์จบแบบนี้นี่ก็คือยิ่งเป็นการตอกย้ำทางด้าน TOT เอสซี ด้วยครับ ดูครับแม่หลุดมาได้ครับหนีตัวประกบมาแล้วยิงเข้าถึงบอลก่อนครับ โอ้ก็สกลวัฒน์ก็กันไม่ทันแล้วครับลูกนี้ไปดูจังหวะนี้ครั้งหนึ่งครับลูกโยกมาให้ แล้วก็วิ่งมาแปลก็เรียบร้อยครับ1-0ครับทางด้านราชบุรีมิตรผล เอฟซี ครับ ขึ้นนำทางด้าน TOT เอสซี ไปก่อนแล้วครับ1-0ครับ มีฝั่ง TOT เอสซี นะครับเกมนี้จะต้องเล่นเป็น TOT เอสซี ตลอดทั้งเกมนะครับ ประมาณว่าจะได้ไหมจังหวะนี้พยายามจะแหวกมาไม่ผ่าน รัตนะ ให้เร็วทันทีครับดูครับตอนนี้ราชบุรีกลายเป็นว่ามาครองเกมเหนือเจ้าบ้านอย่าง ทีโอที แล้วครับ ชุติพลให้สวยตรงนี้ลุยส์แวนเดอร์คืนกลับไปครับ ถ้าผมเรียกชื่อผิดนี่ผมขออภัยด้วยนะครับบางคนที่ผมเช็คข้อมูลดูหาข้อมูลไม่เจอเลยครับ อะไรครับแอร์เบอร์ตี้เฟอร์ไดเรสมาต่อกับลุยส์แวนเดอร์ให้ครับลูกนี้ไม่ถึงอดิศักดิ์ศรีกำปัง โอ้โหแล้วสวนกลับเร็วไม่ได้ครับทางฝั่ง ทีโอที โอ้กลายเป็นว่าทิ้งอนุชาไว้คนเดียวเลยครับ ดูครับยิ่งเล่นยิ่งโดดเด่นครับ ให้มาทางด้านขวาขึ้นมาบ้าง โอ้กลายเป็นฝั่งดูครับครองแล้วจ่ายเร็วทันทีครับนี่ครับต้องระวังลูกแบบนี้ครับ ความมาพยายามที่จะเล่นเร็วแต่ว่าไม่ดีครับโอ้โหฝั่งทีโอทีวันนี้ แย่ครับสถานการณ์36 นาทีตามอยู่1ประตูครับ โอ้ดูครับทางฝั่ง ราชบุรีเล่นสบายครับนำก่อนแล้วดูก็พยายามต่อบอลไปเรื่อยๆดูก็เปลี่ยนแกนมา ใหญ่นิ่มวงไอไปติดจังหวะนี้เอาอนุชาจะ ยังแก้ไขได้อยู่ครับ ชุมพลให้ไปที่แอเบอร์ตี้ เฮเบอร์ตี้นะครับ เฮเบอร์ตี้นะครับเอาแล้วมาจังหวะนี้ยิงโอ้โหดูครับติดเซฟ โอ้ยมาจะปล่อยให้ครองเพลินไม่ได้ครับต้องระวังครับทางด้าน TOT เอสซี ครับวันนี้สู้ไม่ได้เลยครับโอ้ดูกับตำแหน่งการวิ่ง speed เอยอะไรเอยหลายๆอย่างนะครับ ดูกับจังหวะบุรีของราชบุรีมาแล้วแหวกไปเลยครับอนุชา ชัยโอ้โหเจ้าตัวจะไปเองไม่ผ่าน ชุติพล ดูกับให้จะมีทางด้านซ้าย เก่งกีนางาส เก่งกีนางาสตุเอาแล้วโดนเบียดจังหวะนี้โอ้โหดูครับ ขึ้นเกมไม่ได้ครับทางฝั่ง ทีโอที ครับผมจะทำยังไงครับในขึ้นเวลาหลังเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผนให้สู้ราชบุรีให้ได้ครับ โอ้แล้วมาจังหวะที่2จังหวะนี้ หวงบอลหน่อยแล้วให้มาครับ โอ้เป็นครึ่งแรกที่ทำอะไรทางด้านราชบุรีมิตรผล FC ไม่ได้ครับ TOT SC ครับ เดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันต่อครับว่าโอ้โหแล้วของสู้ไม่ได้ครับขออนุญาตทำเกมนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูแผนการรับแน่นอย่างนี้ก็ไม่ไหวต้องมีคนไปช่วยทางด้านหน้าบ้างครับ ไม่งั้นไม่มีตัวป่วนฮะ นี่ครับต้องลุยๆนิดนึงครับแผนมันอย่างนี้ก็จริงแต่ว่าขอปรับให้ทางด้าน TOT SC ด้วยแล้วกันนะฮะ แค่นี้ก็พอครับกองหลัง เอาคนไปช่วยดันเกมรุกหน่อย โอเคกองกลางก็แบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้ลงมาช่วยนิดนึง โอเคน่าจะประมาณนี้นะ ผมยังอยู่ฝั่งทางด้าน TOT SC อยู่นะครับยังจำชื่อผู้เล่นทุกคนยังไม่แม่นยำนะตอนนี้ชื่อผู้เล่นนักเตะอยู่ในสมองได้ประมาณ200กว่าคน300กว่าคนแล้วนะครับที่พากตั้งแต่ แมตช์แรกๆมาจนถึงแมตช์ตอนนี้จะเกือบจะ100แมตช์แล้วนะครับที่ทำมานะครับ แล้วตอนนี้ เห็นกีนางาสโตะครับให้ไปทางด้านซ้ายชิปขึ้นมาแล้วดูครับจะกลับมาได้ไหมมาดิศักดิ์ศรีกำปังชิปมาให้ ไม่ได้ครับแล้วตอนนี้ทางฝั่งทีทีได้บอลบ้างเอาอานนท์มาหนุนนานอก เดี๋ยวก็ขึ้นเร็วไม่ได้ครับพวกเขาเติมเกมช้าครับให้วันนี้สวยแล้วเข้ากลางไป โอ้โหปริญญานี่ก็ คือวันนี้เกมพวกเขาไม่รู้ใจกันด้วยครับทางฝั่ง TOT SC ครับ เอาขึ้นมาต่อครับ ติดกินนางาสโตะให้มาศิลาศรีกำปัง ถูกกับให้เข้ากลางมาชิปมาจังหวะนี้เอาหลุดขึ้นมาโมงจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ2-0ครับ โอ้ทางฝั่งราชบุรีมิตรผล FC ออกนำไปเลยครับ2-0กับจาก ชุติพลทองแท้อีกแล้วครับทำคนเดียว2ประตูไปแล้วครับ คือต้องบอกว่าตอนนี้สู้ไม่ได้จริงๆครับเพราะว่ามันไม่ไหวครับ เขาจังหวะให้มาหลุดมานี่ทะลุช่องนี้โดนตลอดครับโอ้แล้วก็เป็นจังหวะนี้ครั้งนึงครับชิปมาให้ครับไม่ล้ำหน้าครับตรงนี้ครับ เข้ามาจากตรงกลางครับเห็นแล้วให้ทันทีครับหลุดเลยครับ ดูครับชุติพลศรีกำขออภัยครับชุติพลทองแท้เลยครับโป่งทำประตูที่2ของตัวเองแล้วก็ให้ทางด้าน ราชบุรีมิตรผล FC ออกนำ TOT SC ไป2-0เลยครับเกมนี้ก็ผมพยายามแล้วครับ ว่า speed โอ้โหไปไกลเป็น defense เลยครับแผนตั้งรับจังหวะนี้โดนอีกแล้วครับโดนไล่มาอีกแล้วดูจังหวะนี้ครับ อดิศักดิ์ศรีกำปังเนี่ยพยายามที่จะดูครับต้องพยายามลุกสู้บ้างโอ้โหจังหวะนี้เก็บบอลไม่อยู่ครับ แต่ก็พยายามสู้เต็มที่เลยครับทางด้าน TOT SC ชุติพล เดี๋ยวผู้ทำ2ประตูให้กับโอ้โหดูครับ แหมเล่นนี้เก่งมากเลยครับทางด้านราชบุรีมิตรผล FC ครับ AI นะครับ AI ของเกมนี้นะครับ เขาแย่งได้ไหมทางด้านดีจุนจิดูครับโดนแซะจากข้างหลังก็เสียบอลด้วยกันดูจังหวะเล่นของโอ้โหจังหวะนี้มา เกือบไปครับแล้วสวนกลับเร็วได้ไหมอย่างได้อยู่ครับกิติศักดิ์มาเองครับ ต้องรอเพื่อนเติมขึ้นไปแล้วงัดมาให้จังหวะนี้ทางด้านซ้ายอนุชารออยู่ โอ้แล้วโอ้จังหวะนี้ทำออกไปครับทางด้าน ของวิโชเอล แล้วเป็นลูกเปิดของ ทางด้าน TOT เอสซี ก็เปิดเข้ามาแล้วโหม่งแบบนี้ไม่ได้ครับยังบุกต่อ อานนท์หนานอกคุยกันมาครับ พุทธิศักดิ์ อยู่ก็เข้าเจาะทางด้านราชบุรีไม่ได้ครับ ทีโอที เอสซี ต้องพยายามมากกว่านี้ครับนี่ครึ่งเวลาหลังแล้วพวกเขาจะมาในดูจังหวะพีจังหวะนี้ให้มาโอ้หลุดขึ้นมาครับแล้ว เจ้าตัวไปชะลอครับทางด้านปริญญาโอ้โหทำไมครับ ไม่มีโอกาสหลุดขึ้นมาแล้วครับครับเพื่อเห็นช่องทางในการเจาะแล้วก็เราต้องเริ่มการเจาะแบบใหม่บ้างครับดูจังหวะนี้ให้แล้วขึ้นมาจังหวะนี้เติมขึ้นมาทางด้าน ให้มาโอ้โห จ่ายไม่ดีเดี๋ยวยังได้อยู่ครับตวัดเข้าไปมีใครอยู่ <laughs> โอ้โหไม่ถึง พยายามจะตวัดบอลให้มันเข้าไปข้างในกรอบเขตโทษครับแต่ว่าก็ทำได้ไม่ดีครับผู้เล่นของทีมเอาเตะมาไม่ดีไปติดครับ โอ้แย่งมาก็จะได้ไม่ได้เข้ากลางไปครับเอายังได้อยู่เห็นแล้วชิปให้ขึ้นมาเคลียร์ทิ้งก่อนราชบุรีโอ้ก็67 นาทีผม <laughs> ตามอยู่2ลูกครับ เกมนี้ก็สู้ไม่ได้ครับตามพูดโดยตามความเป็นไปได้ด้วยนะฮะ เล่นนี้ speed วิ่งนี้แทบจะวิ่งไม่ไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับเราลองมาสู้กันใหม่ครับจะมางัดให้จังหวะนี้ขึ้นมาบ้างอนุชาโอ้โหไม่ทันเลยครับ <laughs> เข้ามือทางด้านอุกฤษครับจังหวะนี้ บอลอยู่ที่ศิลา เอเบตตี้เฟอร์นันเดสให้กับที่ ลุยส์วานเดอร์ ต่อครับที่ลุยส์วานเดอร์แต่วันนี้ให้อดิศักดิ์ดูครับโอ้แล้วจ่ายมาจะมีเข้าทางอีกเลยครับจังหวะนี้จะยิงแล้วสไลด์ดักไว้ได้ ไปฉลับ <laughs> โอ้ยสอนอะไรวันนี้ก็ทำงานหนักเหมือนกันครับครึ่งหลังพวกเขามีโอกาสแต่ว่ายังตีตื้นมาไม่ได้เอาจังหวะนี้ให้สวยครับแล้วขึ้นมาอนุชามาโอ้โหเสียบจังหวะนี้ผู้ตัดสินว่าไงไม่ฝ่าครับลูกลุยขึ้นมาของ ทีโอที เอสซี ครับโอ้เกือบมีโอกาสหลุดขึ้นมาเหมือนกันครับ แต่พวกเขาต้องวิ่งให้มากขึ้นเลยครับแล้วเกมมันเป็นอย่างนี้ครับต้องลุยสถานเดียวครับแพ้ชนะนี่สกอร์ต้องได้ครับจังหวะนี้หลุดขึ้นมายิงครับโอ้โหไล่ไปเลยครับเป็น1-2ครับเอาเลยครับตอนนี้ ทีโอที เอสซี กองเชียร์นี่ได้ดีใจกันบ้างครับจากอนุชา ชัยวงศ์ครับยิงให้กับ ทีโอที เอสซี ไล่ขึ้นมาเป็น1-2ครับ ไอ้จังหวะลุยขึ้นมาของตัวเองก็คือเขาต้องมุ่งมั่นนะครับพยายาม มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้เต็มที่ครับโอ้ดูตัวประกบมาได้ครับหนีชุมพลบัวงามมาได้แล้ว speed มาเองครับแหมหลอกไม่ให้แล้วเลี้ยงเข้ามาครับดวลกับทางด้านอุกิจแล้วก็ยิงผ่านมือเข้าไปครับ โอ้ไล่มาแล้วตอนนี้ก็เป็น1-2ครับทางด้าน ทีโอที เอสซี ครับ ราชบุรีนี่ครึ่งหลังโดนผมบุกหนักๆนี่ก็บุกไม่ขึ้นเหมือนกันนะฮะเอาเลยครับตอนนี้ไล่มาแล้ว <laughs> ตามอยู่ครับ โอ้ดูครับเขาให้นี่หลุดจริงๆครับวันนี้ตามไม่ทันครับ ความขยันในวันนี้ต้องใจเย็นครับผมบอลมาต่อครับ อนุชานี่ครับชัยวงศ์เรา speed ไว้อย่างเงี้ยจ่ายให้กับอนุชาชัยวงศ์ถึงไหมเดี๋ยวกับแอร์เบิร์ต เอเบตตี้แต่ยาวทิ้งมาก่อน โอ้ที่สักให้เข้ากลางมาครับกลายเป็น ทีโอที เอสซี เล่นดีมากครับงัดให้วันนี้ขึ้นมา ชุมพล แต่มาช่วยไว้ได้ครับ พุทธิพงศ์ โอ้ดูครับจังหวะต่อบอลของ ราชบุรีนี้เล่นได้เหนียวแน่นเหลือเกินครับเอเบตตี้ คืนกลับมาที่ศิลา ให้กับที่เอเบตตี้ครั้งหนึ่งนะครับลุยส์แวนเดอร์ เข้ากลางมาที่โอ้ครับทางด้านอดิศักดิ์ศรีกำปังงัดมาให้จังหวะนี้ถึงไหม ลุยส์แวนเดอร์เอาตวัดเข้ามาจังหวะนี้บอลเล่โอ้โหดูครับมาได้อีกครับ โอ้ยเกือบไปครับแพ้เกือบเป็น super sub จังหวะนี้ของทางด้านราชบุรีดูครับวิ่งมาบอลเล่จังหวะนี้ครับหมายเลข22โอ้ยทำไมรายชื่อมันไม่ขึ้นให้เราครับ เนี่ยครับโอ้โอกาสของพวกเขานี่เกือบจะใส่สกอร์เพิ่มได้ด้วยครับ เห็นตัวผู้เล่นครับทางด้าน อัธวิทย์นะครับลงมาแทนนะครับมงจังหวะนี้ได้ไหมไม่ได้ครับ ปริญญาเรางานได้จังหวะนี้ดูครับขอบอลแล้วครับอนุชาชัยวงศ์ลบจังหวะนี้แยกได้ไหม88 นาทีครับ โอ้เรายังตามอยู่แบบนี้ก็ไม่ทันแล้วครับทางด้าน TTSC ครับก็ดูท้อๆไปเหมือนกันนะครับวันนี้รูปเกมสู้ไม่ได้ครับความเฉียบคมนี่ยังไม่มีครับทดเวลา2 นาทีครับราชบุรี นำอยู่2-1บุกมาเยือนเลยครับเกมนี้แต่ว่านี่ครับความขยันของพวกเขาต้อง เอาเข้าสู้ครับ ครองแล้วครับทางด้านราชบุรีครับเน้น3แต้มครับ โอ้ดูครับเล่นแบบนี้ก็จบเกมแล้วครับโอ้โหครับเรียบร้อยครับ ทางฝั่ง TOT เอสซี ครับก็แพ้ราชบุรี FC มิตรผลไป2-1ครับ ก็จบ34 แมตช์นะครับแล้วก็9คู่ที่เราทำมานะครับแมตช์ที่30จบแมตช์ที่34แล้วก็9คู่นะครับ ก็ขอขอบคุณที่แนะนำกันมาแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมแมตช์นี้นะครับผมยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ